เหมือนล่าสุดมีข่าวมาประมาณว่าทางพี่อ้ำพี่นัทเองแบบทาบทามปูไปเล่นละครแทนใหม่ดาวิกาเพราะว่าสู้
ไป
ใครนะครับ
ดูละปูปยา
ปูป ยาเพราะว่าสู้ค่าตัวใหม่ไม่ได้
อ๋อ
อ๋ออันนี้ <chuckles>
เรื่อง ความคืบหน้าละคร
อันนี้ยังไม่ได้มีการสรุปใดๆนะคะเพราะว่าโอ้เป็นละครปีหน้าเลยค่ะนะคะก็คือตอนนี้ concentrate เรื่องแรกก่อนนะคะเรื่องแรกนี่ก็โอ้โหเข้มข้นเมามันมากค่ะตอนนี้กำลังแบบพี่อ้ำก็ฉากแอคชั่นเยอะนะคะแล้วก็เรื่องราวสนุกสนานแต่ว่าเพียงแต่ว่าในปีหน้านี่เดี๋ยวนัดขออนุญาตแบบแจ้งข่าวอีกทีนึงขอสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่มีการทาบทามปู
จีบไว้บ้างหรือยังอะคะกับน้องปูเอง
ยังไม่ได้แบบมีการสรุปอะไรนะคือคุยหว่านไปหมดเลยค่ะตอนนี้ ก็ติดต่อไว้หลายๆท่านเหมือนกันค่ะ
แต่กับน้องใหม่ก็
เรทค่าตัวดาราซุปตาร์บ้านเรายังคะพี่ วันนี้
ก็ดูคุยกันดูอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไม่มีการสรุปอะไรอะค่ะ
แต่เรียกว่าเคยได้คุยกับปูบ้าง
อ๋อเคยเจอน้องเขาอยู่ค่ะกับผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบ คุยกันแบบตามประสาอะค่ะเขาคืออยู่ในวงการเดียวกันนะก็มีแบบคุยๆกันอยู่บ้างค่ะ
แสดงว่าก็น่าจะมีโอกาสที่เป็นไปได้ที่จะได้ร่วมงานกัน
<chuckles> อย่าเพิ่งตอบเลยตอนนี้ดีกว่าค่ะ <chuckles>
พี่นัทค่ะอย่างค่าตัวของนักแสดงเงี้ยมีผลต่อการคัดเลือกเหมือนกันไหมคะพี่ในการที่มาเล่นละครเหล่านี้
อ๋อการทำละครทุกเรื่องอะค่ะก็ต้องมีการดูทุกอย่างอะค่ะทั้งเรื่องของความเหมาะสมใช่ไหมคะเรื่องทุกๆเรื่องก็คงจะต้องอยู่ในการพิจารณาหมดน่ะค่ะว่าเฮ้ยจะควรจะอะไรที่เหมาะสมที่สุดค่ะ
พี่อ้ำค่ะละครของพี่นัท
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
สนุกไหมคะพี่อ้ำเป็นไงบ้างคะโดนใช้งาน <chuckles>
คือจริงๆแล้วอ่ะเคยบ่นว่าแบบเล่นละครเรื่องอื่นทำไมเราเป็นเล่นละครรักทำไมถึงมีฉากแอคชั่นเยอะนะครับ
อืม
โดนกับละครของตัวเองครับคือแอคชั่นเยอะมาก
อืม อืมอืม
แล้วถ่ายแอคชั่นกันวันหนึ่งนี้แบบ ฉากใหญ่คือ2วันนะครับ
อืม
แต่มันออกมาแล้วมันคุ้มค่าครับมันสนุกมากคือคุณนัทเองก็ตั้งใจว่าอยากให้มันแบบเป็นละครที่มันดูสากลดูเหมือนแบบหนังฝรั่งอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมาค่อนข้าง ตื่นเต้น
ใช้เวลาด้วย
แล้วก็ production ทุกอย่างก็แบบสมจริงทุกอย่างครับ
มีผิดคิวบ้างไหมคะพี่ระหว่างถ่ายทำ
ค่ะ
ก็มีครับมีเป็นเรื่องปกติกลับมาบ้านผมกับทางพี่เดี่ยวชูพงษ์ใช่ไหมก็คือต้องบอกว่าจริงๆมันสนุกตรงที่ว่า
ค่ะ ช้ำเลยค่ะ <chuckles>
เราได้นักแสดงแอคชั่นที่ในระดับที่เป็น
พระกาฬ
ระดับประเทศเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับผมมาเข้าฉากด้วยกันมันก็ความสนุกอะความเจ็บมันไม่รู้สึกแล้วแหละมันไปรู้สึกอีกวันหนึ่งครับ
ชาไปแล้วไง <chuckles>
เออ
ค่ะก็นักแสดงแต่ละท่านนี้แบบ โอ้โฮคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็มากันแบบ มากันเยอะแล้วก็ทุกคนเต็มที่ทุ่มเทมากกับพี่อ้ำนี่คือตอนแอกชันนี่ก็คือทุกคนก็เต็มที่กันตั้งแต่แบบเช้าจนถึงค่ำเลยนะคะสู้กันจนแบบแขนนี่เป็นห้อเลือดกันเลยแล้วก็แต่ภาพออกมาสวยงามจริงๆค่ะก็อยากจะให้ลองติดตามชมกันดูค่ะสำหรับเรื่องฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้า
พี่นัทต้องคอยปรามปรามพี่อ้ำเรื่องงบประมาณไหมฮะ
<chuckles> ก็เราก็ต้องดูความเหมาะสมอะค่ะอะไรที่ดีเราก็ใส่เต็มที่เลยนะคะแล้วก็ต้องค่อยๆดูกันไปอะค่ะว่าเออฉากไหนที่เราแบบอะไรที่ควรจะให้คนดูเห็นแบบเออแบบให้มันคุ้มค่าให้มันสมจริงที่สุดเนี่ยก็ทำออกมาแล้วนัทว่ามันก็น่า จะสนุกกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่พอจะ save ได้ก็ save แต่ว่าก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยค่ะ
ผู้จัดกับพระเอกมีเหมือนคิดเห็นไม่ตรงกันไอเดียต่างกันจนแบบมีต่าง
ไม่มีนะคะคือจริงๆก็ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของนักแสดงด้วยของผู้กำกับคือนัทเองเนี่ยนัทไม่ได้เป็นคนที่ตัดสินชะตาทุกอย่างนะคะคือทุกอย่างเนี่ยมาจากการกลั่นกรองของทีมงานที่มีคุณภาพกันอยู่แล้วนะคะนักแสดงก็สามารถออกไอเดียได้นะคะเราก็ดูความเหมาะสมเพราะนัทเองก็ยังไม่ได้แบบประสบการณ์เก่งไปเสียทุกเรื่องนะคะเราก็ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของทุกๆท่านด้วยแล้วนัทก็เชื่อมั่นว่าทีมงานเราก็มีคุณภาพแบบว่ามีฝีมือแล้วก็มีชื่อเสียงกันทุกท่านก็ทำงานไม่ได้ต้องหนักเหนื่อยมากค่ะแล้วก็ยอมรับในความคิดเห็นทุกคนค่ะ
เออ ติดเป็นสิทธิพิเศษอะไรเงี้ยค่ะพี่ <chuckles>
ไม่มีครับเมื่อวานยังต้องนั่งตบยุงอยู่เลยครับเพราะว่าผู้จัดเลือกที่ถ่ายที่ยุงเยอะมากครับ คือจริงๆก็เราก็แต่ละคนก็จะมีเราเคารพหน้าที่ของกันและกันครับอย่างทีมงานแต่ละคนเขาก็มีหน้าที่ในการหาข้อมูลตัดสินใจต่างๆมาแล้วก็คือเราก็ brainstorm ร่วมกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็เลยง่ายและก็เลยสนุกครับ
กล้าเถียงพี่นัทไหมคะ
ไม่เห็นมีเถียงไม่เถียงกันค่ะส่วนใหญ่จะแซวจิกๆกัดๆกันมากกว่าไม่ได้เยอะเขาก็แค่แซวแบบบางเรื่องสนุกๆนะคะแต่เรื่องงานไม่ค่อยเท่าไรค่ะ
เออ ครับ คืออย่างเรื่องแอคชั่นนั้นก็ปล่อยผมเต็มที่เพราะว่าเราก็บอกว่าเฮ้ยผมอยากได้แอคชั่นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะคุยที่ดีไซน์แอคชั่นมาแบบนี้เราก็ทำการบ้านทำ reference กันมา
ค่ะพี่อั้มทำการบ้านเยอะมากค่ะเขาก็อยากแบบว่าโชว์ของไงมีอะไรเขาก็เออได้โชว์ในสิ่งที่เขาถนัดที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ่ายทอดออกมามันก็จะเต็มที่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่นัท
อ๋อก็เริ่มได้ในระดับหนึ่งนะคะก็เป็น
30%ได้ไหมตอนนี้ครับ 30%ได้
30 นะคะก็น่าจะปีหน้าได้ชมกันนะคะเป็นซีรีส์ค่ะเจ้าเวหานะคะแต่เรื่องแรกนี้เรื่องฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้าทางช่อง True for You ค่ะ ค่ะ